ในที่สุด ในที่สุดสิ่งที่รอคอย <laughs> ก็มาแล้วครับ ฝนตก ทำให้ความร้อนหายไปครับ ฝนตกครับเนี่ย ชายคาครับ โอ้ย เย็นสบายครับ อยู่ดีมีแฮงแล้วมัน ต้นไม้ครับ ก็ตกดีด้วยครับเนี่ย ตกแบบดีด้วยนะครับ นี่นะครับ ฟ้าครึ้มเลยครับ ฝนตกครับ พอดีปลูกฟักแฟงแตงกวาไว้พอดีครับ เมื่อ 2 วัน ว่าจะไปสูบน้ำใส่ ก็ขอบคุณพระพิรุณนะครับ ขอบคุณเทวดาเด้อ ขอบคุณนะครับ ต้นไม้ก็เย็นสบายแล้วครับเนี่ย เป็นฝนแรกของปี 2568 นะ ฝนตกอย่างนี้นะครับ เป็นความชุ่มเย็นนะครับ มองไปทางทุ่งนา เม็ดฝนก็โอเคนะ ก็น่าจะได้น้ำได้ท่าอยู่ เพราะฝนตกนี่ พวกน้ำจะซึมลงไปในดินได้เยอะกว่า ถ้าเรารดเนี่ย เราเปิดน้ำใส่นี่มันไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าฝนฟ้าลงมาเนี่ย มันก็จะ ต้นไม้ก็ชอบนะ ต้นไม้นี่ โอ้โห ชูช่อขึ้นมารับเลยแหละ พอดีได้ใส่ปุ๋ยไว้ด้วยครับ มา 2-3 วัน ก็ได้ใส่วางปุ๋ยไว้ด้วย ก็ฝนก็ลงมาให้ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณฝนฟ้าที่เป็นใจ ขอบคุณพระพิรุณ น่าจะตกเป็นโอเคอยู่เนาะ นะครับ เนี่ยนะครับ ฟังเสียงฝนครับ ฟังเสียงฝน น่าดูไปไกลๆ หน่อยครับ มองลอดต้นไม้ไปน่ะ ฟ้าขาวเลยครับ ก็แสดงว่าฝนเนี่ยโอเคอยู่เนาะ ฝนโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ฝนตกก็ขอบคุณนะ ไม่มีลม ไม่มีอะไรเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี โอ้ย รอตั้งนานครับ 2-3 วันว่าจะตก มันไม่ตก มาตกวันนี้ก็ดี ดีใจครับ ดีใจ ต้นไม้ก็คงจะสดชื่นนะ บรรยากาศก็จะเย็นละครับทีนี้เนาะ เนี่ยครับ บ้านแม่ก็อยู่ตรงนั้น เห็นไหม หลังคาบ้านแม่มองไม่เห็นละ นั่นแหละครับ ฝนชุ่มเลยนะครับ ขอบคุณครับพระพิรุณ